สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะป้าสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
นี่ป้าเก็บยี่หร่า เดี๋ยวนี้เราใช้ยี่หร่าแทนกะเพรานะ ใบใหญ่ไหม นะยี่หร่าใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แล้วเริ่มเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วเห็นป่ะ นี่เก็บไว้เอาเรือโรยตรงไหนก็ขึ้นนะ แต่ตัดกิ่งตัดยอดปักชำก็ติดง่ายนะยี่หร่าเนี่ย มีกลิ่นหอมฉุน
นี่ข้างรั้ว
บำรุงธาตุ อยู่ข้างรั้วหน้าบ้านแล้วเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยอยู่หน้าบ้านนี่แหละ ต้นนี้งามจริง ใบใหญ่ๆด้วยนะ เนี่ยเอาก้านไปจิ้มเด็ดใบเสร็จแล้วก็เอาก้านไปโอ้ลืมปิดปั๊ม ไม่เป็นไร นี่ ป้าอย่าเด็ดยอดนะเด็ดใบ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปเก็บทำเมล็ดพันธุ์ต่อ เด็ดใบเด็ดใบ เห็นไหม เราจะมียี่หร่ากินตลอด ตลอดนะจ๊ะไม่ใช่ตลอด ดูสิเห็นปะ เดี๋ยวเราก็ไปเก็บ ทำเมนูผัด กะเพรา ได้เป็นอย่างดี นี่ ไปละพาดูป้าเราเก็บยี่หร่า ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเรานะจ๊ะทุกๆคน แค่นี้นะ